สาวสวยออก Take me out เผยสิ่งที่ทำไม่เป็น เจอปิดไฟรัว กลายเป็นคลิปมาแรงที่ถูกแชร์สนั่นในโลกออนไลน์ในตอนนี้สำหรับคลิปจากรายการ Take Me Out Thailand ที่นำเสนอเรื่องราวของสาวโสดสุดสวยคนหนึ่งมาเล่าเรื่องราวของตัวเอง ให้หนุ่มโสดได้ทำความรู้จัก โดยเผยว่าเธอทำอาหารไม่เป็นเลย ไข่เจียวไข่ดาวหุงข้าวไม่เป็นเลย เตาแก๊สก็เปิดไม่เป็น กลัวมันจะระเบิดหรือเปล่าไม่เคยเปิดเลย นอกจากนี้เธอยังไม่เคยทำงานบ้านด้วย กวาดบ้านถูบ้านจะไม่ทำเลย จะจ้างแม่บ้าน แต่ห้องก็ไม่รก เรื่องซักผ้ารีดผ้าก็ส่งซักรีดเอา ส่วนตัวชอบผู้ชายทำงานบ้านมาเติมเต็มกัน แต่ถ้าคบกันแล้วมาบังคับให้ตนทำกับข้าว ทำงานบ้านก็ไม่โอเค เลิกเลย อยากหาคนที่รับจุดนี้ของเราได้ งานนี้ทำเอาหนุ่มๆใน Take Me Out Thailand ดับไฟกันไปครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งสาวโสดคนนี้บอกว่าทางผู้ชายไม่จำเป็นต้องมาทำให้เรา แค่อยากให้เข้าใจและรับได้ว่าเราทำไม่เป็นก็พอ ซึ่งก็ยังมีผู้ชายอีกครึ่งหนึ่งที่ยังเปิดไฟไว้และรับได้ในสิ่งนี้ ทั้งนี้มีคนเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องราวดังกล่าวมากมาย ทั้งคนที่มองว่าต่อให้สวย แต่ขนาดนี้ก็ไม่ไหว ควรหัดทำบ้าง ไม่อย่างนั้นก็ควรอยู่คนเดียว บางก็รับได้ ผู้ชายพร้อมเป็นฝ่ายทำให้ แต่อีกส่วนหนึ่งก็มองว่านี่คือสมัยใหม่แล้ว คนที่เป็นแบบนี้ก็มี เรื่องแบบนี้ก็แล้วแต่สไตล์ แล้วแต่คนชอบ อันหนึ่งคลิปดังกล่าวเป็นคลิปจากรายการ Take Me Out Thailand เทปของสาวโสดมายด์ที่ออกอากาศเมื่อช่วงปลายปี 2564 ก่อนจะถูกนำบางส่วนมาแชร์อีกครั้ง จนกลายเป็นประเด็นในตอนนี้นั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ